มันเป็นบุญมหาศาลเลยนะ และคนที่พามาก็ยังคงเป็นพ่อเฒ่าอยู่ดี นะกราบพ่อเฒ่าให้เห็นหน่อยกราบพ่อเฒ่าหน่อยเร็วกราบท่านหน่อย เออ เออกราบขอบคุณท่านหน่อย
ขอมขอบคุณพ่อเฒ่าที่มีเมตตา
ลูกกราบเท้าพ่อวันนี้ให้พ่ออยู่ดีมีแหง พ่อคือฮีโร่ของลูกยิ่งกว่าซุปเปอร์แมน ลูกจะเทิดทูนดูแลให้พ่อผู้หัวใจแกร่ง ลูกหลาคำแพงคนนี้ฮักอีพ่อสุดหัวใจ อดทนเอาเด้อลาเด้อคนเก่งของพ่อ เปิดเพลงเพราะเพราของลูกพ่อก็มีแหงใจ พอสิเก็บเงินเก็บทองส่งให้เจ้าหลายๆเพื่ออนาคตที่สดใสที่ใฝ่ฝัน หากเมื่อใดเจ้าต้องเจอกับปัญหา หากเจ้ามีเรื่องที่ต้องหนักอกหนักใจ อยากให้ลูกของพ่อได้หูเอาไว้ พ่ออยู่ตรงนี้อยู่เคียงข้างเจ้าบอกไปใส่ พ่อ
เสียงแห่งเมตตาที่ปลุกหัวใจหนึ่งให้ฟื้นคืน ในวัยเพียง สิบแปด ปี เด็กชายคนหนึ่งกลับต้องนอนรอความตายอยู่บนเตียง ด้วยร่างกายที่อ่อนแรงเกินกว่าจะพยุงตัวเองลุกขึ้น หรือแม้แต่จะเดินได้ ทั้งที่เขาควรจะได้ใช้ชีวิต เติบโต วิ่งเล่นและมีความฝันเหมือนเด็กหนุ่มทั่วไป แต่คำตอบจากคุณหมอทุกโรงพยาบาลกลับตอบเหมือนกันหมดว่า ช่วยไม่ได้แล้ว ขอให้ทำใจ แต่ในวันที่ฟ้ามืดมนที่สุด บางครั้ง แสงเล็กๆก็อาจจะส่องมาจากทางที่เราคาดไม่ถึง คุณตาของน้องนิน ซึ่งเลี้ยงดูหลานชายดั่งลูกแท้ๆ เคยมีโอกาสได้เข้าฝึกปฏิบัติธรรมกับแม่พระผู้รู้ ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมหลัก สามสิบแปด นครหลวงเวียงจันทร์ คุณตาจึงมองเห็นความหวัง ทางเดียวที่ยังเหลืออยู่ ไม่ใช่ในยาหรือหมอ แต่ในพลังของธรรมะนั่นเอง
เพื่อเฮาสิได้ประโยชน์นำกัน
แม้ต้องอุ้มหลานชายขึ้นรถสองแถว แม้ไม่มีรถไม่มีเงิน แม้หนทางจะยาวไกลและทุลักทุเลเพียงใด แต่ความรักของคุณตาไม่มีคำว่ายอมแพ้ เพราะในใจท่านรู้ดีว่ายังมีใครคนหนึ่งบนโลกใบนี้ ที่อาจจะช่วยชีวิตหลานชายได้ แม่พระผู้รู้ แม่พระผู้เมตตานั่นเอง และเมื่อมาถึงศูนย์ปฏิบัติธรรม ทุกคนที่นั่น ทั้งแม่พระผู้รู้ พ่อพระและเหล่าญาติธรรมหรือทายาท ได้เปิดหัวใจรับน้องนินไว้อย่างอบอุ่น พร้อมพาหลานชายที่สิ้นหวังคนนั้น เข้าสู่เส้นทางของธรรมะ ทำจิตใจให้สงบ ให้พึ่งพาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุด เพียงไม่ถึงสองเดือน สิ่งที่เกิดขึ้นเกินกว่าคำว่าอัศจรรย์ น้องนินเริ่มรู้สึกตัว ขยับแขนขาได้ ลุกขึ้นยืนและเดินได้ และในที่สุด เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีผู้นั้นก็หายดี แข็งแรงขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียว เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการรอดชีวิต แต่มันคือบทเรียนของความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งความเมตตาที่แท้จริง ผมหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์ พร้อมด้วยทีมงานและญาติผู้ใหญ่นับสิบชีวิต เดินทางมายังศูนย์ปฏิบัติธรรมจุลาแขวงเซกอง สปป.ลาว ด้วยหัวใจที่ตั้งใจจะสัมผัสความจริงของเรื่องราวนี้ด้วยตนเอง และเมื่อได้พบกับน้องนินตัวเป็นๆ ที่วันนี้กลับมายิ้มได้ ยืนได้ เดินได้ ผมยอมรับว่าน้ำตามันเอ่อล้นโดยไม่รู้ตัว
คู่นี้นะครับทุกคนครับ โหมัน สาธุสาธุครับ
สาธุ สาธุ
เข้มแข็งและแข็งแรง
อยู่หลักสามสิบแปดก็จับไมค์เลยเว้าบ่ออก จับไมค์เว้าบ่ออกว่าจะเอาเพิ่นลงใส่คลิป
<coughs>
ว่าจะเอาเสียงเพิ่นออกใส่คลิป
อ้าวถ้านั้นมีผ้ากระดาษแจกเช็ดน้ำตา
นี่แหละครับทุกคนครับ สิ่งที่เหนืออย่างอื่นเลยก็คือความรักนะครับ ความรักที่คุณตามีกับหลานเนาะ อ้าย
หลานเรามีเปล่าให้หลานด้วย
แมงจักจั่นหาย แมงจักจั่นเตือน
คือไม่ว่าเราจะอยากทำดีแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมอะถูกไหม แต่วันนี้ เรากำลังปิติจากความสุขนะ รักษาร่างกายดีๆ แล้วใช้ร่างกายที่กลับคืนมาเป็นมนุษย์สมบูรณ์เนี่ย ใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะครับ นะ แล้วก็อย่าลืมบุญคุณของท่าน พี่หนึ่งจะรอดูความเติบโตของเรา นะ ขอบคุณมากสำหรับบุญกุศลอันใหญ่หลวงในวันนี้ที่แบ่งปันให้คนทั่วโลกได้ดูนะครับ สาธุนะ สาธุครับ สาธุครับ
ลูกกราบเท้าพ่อวันนี้ให้พ่ออยู่ดีมีแหง พ่อคือฮีโร่ของลูกยิ่งกว่าซูเปอร์แมน ลูกจะเทิดทูนดูแลให้พ่อผู้หัวใจแกร่ง ลูกหลาคำแพงคนนี้ฮักอีพ่อสุดหัวใจ อดทนเอาเด้อลาเด้อคนเก่งของพ่อ
แนะนำให้ข้าน้อยผู้เป็นพ่อเฒ่าว่า แม่พาให้อยู่ฝึกสองเดือนว่าซั่นให้ได้สองเดือน ก็พอดีข้าน้อยเมื่อบ้านก็มาพังเบิ่งว่าประมาณสองเดือนปลายนี่แหละ เลยหลานข้าน้อยก็ย่างได้จนเท่ามื้อนี้ เป็นจังซั่น ข้าน้อยอ่านับแต่มื้อนี้ก็ข้าน้อยก็ ขอเห็นบุญคุณของแม่พระ เมตตาพ่อพระเมตตา และขอเห็นบุญคุณ พ่อแม่อันเอ่อครูผู้ครูครูสอนเนาะ พ่อครูแม่ครูแล้วก็ ตลอดฮอดพ่อครัวแม่ครัวพู้นแหละแต่งอาหารให้พวกเราได้รับประทาน หรือว่าตลอดฮอด ผู้สร้างอาคารสถานที่ บ่อนฝึกบ่อนปฏิบัติ หรือบ่อนพวกน้อยได้พักเซา ก็ขอเห็นบุญคุณ พร้อมทั้งข้าน้อยขออนุโมทนาบุญนี้จงไปถึง คุณพระแม่ แก้วคุณพระแม่เมตตาคุณพระพ่อเมตตาทั้งหมดทุกๆพระองค์ด้วยเถิด ตลอดถึงพ่อครูแม่ครูแม่ครัวนายสร้าง และตลอดถึงทายาทที่ได้มาฝึกปฏิบัตินำกันในมื้อนี้ ขอให้ได้รับบุญ ที่พวกข้าน้อยได้บำเพ็ญเพียรได้อนุโมทนาไปนี้ ขอให้เป็นผู้หลุดผู้พ้นให้เป็นผู้ฮู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขอให้เป็นผู้แจ้งผู้สว่างด้วยธรรมทั้งหลายนำกันด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
โอ้ สาธุครับ
ขอบพระคุณแม่พระผู้รู้ ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ที่เป็นดั่งแสงสว่างนำทางให้ชีวิตหนึ่งได้กลับมา ขอบคุณคุณตาผู้เปี่ยมรัก ที่ไม่เคยละทิ้งความหวังในหลานชายแม้เพียงเสี้ยววินาที ขอบคุณญาติธรรมทุกคนที่ร่วมกันประคับประคองดวงใจที่อ่อนแรงให้ฟื้นคืนอีกครั้ง วันนี้ผมจึงนำเรื่องราวนี้มาส่งต่อด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา หวังว่าใครก็ตามที่ได้รับชมรับฟัง จะเกิดแรงบันดาลใจที่จะหันกลับมา มองตนเอง รู้จักตนเอง และศึกษาธรรมะ เพื่อเยียวยาชีวิต ให้พบความสงบ ความเมตตา ธรรมชาติผู้รู้ในตนเอง และปาฏิหาริย์ในแบบของตนเอง เพราะบางทีทางรอดของชีวิตไม่ได้อยู่ในมือของหมอ แต่อาจจะอยู่ในหัวใจที่ศรัทธา
ลูกหลาคำแพงคนนี้ฮักอีพ่อสุดหัวใจ อดทนเอาเด้อลาเด้อคนเก่งของพ่อ เปิดเพลงเพราะเพราของลูกพ่อก็มีแหงใจ พอสิเก็บเงินเก็บทองส่งให้เจ้าหลายๆเพื่ออนาคตที่สดใสที่ใฝ่ฝัน หากเมื่อใดเจ้าต้องเจอกับปัญหา หากเจ้ามีเรื่องที่ต้องหนักอกหนักใจ อยากให้ลูกของพ่อได้หูเอาไว้ พ่ออยู่ตรงนี้อยู่เคียงข้างเจ้าบอกไปใส่